นี่ มาแล้วพี่ถือมันตก <laughs> เหนื่อย ทุกคน มีเฮาสิมาหาเลาะการงูสวิงก่อนหรือว่างูสิงนะ มากับหลานโอ้หลานก็เอาไปก่อน เดี๋ยวสิเลาะการเบิ่งนะเพราะว่างูมันมันนะต้มกินก็แซ่บ เอาสิมาการลองเบิ่งว่าสิหมานบ่นะ หลานย่างไปก่อนละ หลานก็ไปก่อน ไปติดตามเบิ่งนะว่าสิหมานบ่ การงูงูแล้วก็การหนูนำ มื้อนี้ลมก็มีมีแห้งเนาะ การลองเบิ่งมันมีแต่การลายมือแล้ว หนูเพิ่นก็บ่ได้การลายมือแล้วทุกคนเลย เนี่ยทุกคนในการก็บ่จะเห็นเปลอ มันบ่หลายเปลอนะงู แลบละ ตกเสืออยู่ละนะ โอ้หนูวายทุกคนเลย นี่ เดินทางไปอีกทุกคนเลย หลานกะจักไปทางเลยแยกเดียวแล้วก็ ยังมาเห็นเดียวอยู่ แยกกันการนะ จากทางที่ไปทำแถวนี้ก็ มากับหลานหลานพามาเลย เขตแถวหน้าลานเนี่ยแถวนี้รู้แถวนี้ คอยบ่ฮู้แถว หกขนาดทุกคนเลย ลงทางแล้วคอยเบิ่งชง หลานก็บ่เห็น เดี๋ยวค่อยห้องหานะ การไปก่อน โอ้เมื่อยการล่ะ บ่เห็นเลยลูก เห็นแต่หนูทุกคนเลยตัวเดียวเท่านั้นหนูก็ บ่เห็นงูน้องงึดเลย การงูสิงนี่ยากขนาดทุกคนเลย ลำดีบ่เห็นมันเลย เอาไปก็เลาะห้วยไปเลยทุกคนเลย มันก็เลยบ่เห็นนะเป็นน้ำห้วยบ่ ไปตามแคมห้วยบ่ได้เนาะ บ่พองูนะ เอาสิเลาะขึ้นเทิงพวกนี้ ลานก็เห็นแล้วลานก็พวกมันอยู่ พบกันที่ มวยโป่งเลยจึงพบ เขาการน่ะได้ทุกคนนะงูแต่เขาการยังบ่ได้ บ่เห็นใช่ไหม หลานการน่ะเพิ่นว่าเห็นนะเพิ่นว่าเคยได้ มาค่อยมามันบ่ได้อหยังเลย เห็น ได้หนูตัวนึงตัวนะ เอาสิเลาะไปเรื่อยๆนะ เท้าจะนอนค่อยเดินทางกลับบ้านนะ ทางไปพอดีลมก็โตโอ้ เขาการจะเขาการจังได้ทุกคนเลยการงูสิง ค่อยเมื่อยเลาะเลยบ่เห็นอยู่ ลานก็บ่ฮ้องบ่หยังน่าจะบ่เห็นนะ ถ้าเห็นในห้องแล้วปะเนี่ย ทุกคนเลยงูอยู่ เห็นละ ชูงก็ได้โอ้ยป่านนี้ หาวิธีดูเลยลานก็ ใช้มากระทุนเนาะกันเนาะ โอ้ย บางคนบูบเนาะ เรื่องอยู่สูงก็ได้นี่ โอ้ หาวิธีเอาก่อนมัน กระทุนยิ่งทื่อเพื่อมันนี่ ทุกคนเลย เรื่องอยู่สูงก็ได้เอานะเรื่อง หกก็หก ถือวะนะ พี่ถือมันตก <laughs> เหงื่อบ่ เหงื่อเต็มน้อง <laughs> กระดุนยิงกับพี่ถือ เอาเจอ โอ้มาแล้วทุกคนเลย อยู่ก็สูงเลยนะโอ้จำพ่อจังบ่เห็น หกก็หก เดินทางต่อเฮามาละ ตัวแรกแหกมัน ทางต่อ หกก็ตะกระโบย ไปนะทุกคน <laughs> ขานไป แต่แต้มหนึ่งแล้วงูก็ หนูอีกแต้มหนึ่งโอ้เป็นสองเลย โอ้ไม่ไปแล้วทุกคนเลยยังไม่เห็นอยู่ ได้สองแต้มกับมันหนูตัวหนึ่งแล้วก็งูตัวหนึ่ง เอาเลาะมาในไก่แล้วยังไม่ได้ไป ลุ้นต่อไปทุกคนเลย ยิงหนูตกนี่ทุกคนเลยเมื่อกี้นี่ บ่เห็นบ่ โอ้เห็นละ โอเค เห็นหนูสองตัวแล้วทุกคนเลย ลุ้นอีกทุกคนเลย ว่าสิพออีกบ่นะ ทีมงานก็ยากไปทางใดเลย เดินทางกลับก็ไม่ได้ทุกคนเลย ได้ได้ก็ได้บหลายแล้วมันสิ่งที่เราได้มาก็ มีหนูทุกคนเลย หนูสองโตว หนูนี่ นี่ก็หนู นี่ก็นก งูก็ได้ตัวเดียวนึงนี่ งู เราสิเดินทางกลับก่อนนี่ เราสิเดินทางกลับบ้านก่อนนี่ คือเห็นนั่นละใดก็ได้นกตัวนึงแล้วก็หนูสองตัวงูน้อยตัวนึง